สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง godsyn Channel นะครับผม ก็มีเพื่อนๆ หลายคนถามเข้ามาว่าไนท์พ่นเล่น Guild War ยังไง ต้องอัพอะไรบ้าง วันนี้ผมก็จะมาอธิบายไนท์พ่นสำหรับ Guild War ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ อย่างแรก เรามาดู status กันก่อนสำหรับสายพ่นไฟ ก็จะลงประมาณนี้ Strength Int เฉลี่ยเฉลี่ยกันได้ ส่วนค่า VIT ที่อัพเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่า skill passive ติดตัวของ Knight มันจะคำนวณโดยการเอาค่า VIT ของเราไปเพิ่มโจมตี และ skill พ่นไฟมันจะมีการคำนวณค่า VIT อยู่ด้วย แล้วก็ต่อมาค่า DEX ทำไมถึงอัพเยอะ ที่ต้องอัพเยอะขนาดนี้เพราะว่า Knight ต้องการใช้ค่าฮิตอย่างมาก ไม่งั้นจะพ่นพวกสาย AGI ไม่โดนครับ status ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเรามาดูกันที่ skill เริ่มจากคลาสแรก ก็จะลงประมาณนี้เลยนะครับ ไม่น่ามีอะไรมาก ต่อไปคลาส2เหมือนกันก็จะลงประมาณนี้ skill สำคัญสำคัญของ Knight class นี้ก็คือ Heart of Steel จะเป็น skill ที่เมื่อเรากดใช้แล้วในระยะเวลา 5 วิ damage ทุกอย่างที่เราจะได้รับลดลง 90% แถมได้รับ buff Endure ด้วย ก็คือโดนตีไม่กระตุก ก็ประมาณนี้ มาถึง Lord Knight skill หลักที่ควรอัพเป็นอย่างแรก ๆ เลยคือ skill Concentration เป็น skill buff skill หนึ่งที่เมื่อเรากดใช้ในระยะเวลา 45 วินาที เราจะได้รับ ATK 20%ค่าฮิต 50%เพื่อนในตี้เราจะได้รับ buff Endure ด้วย ก็คือตัวไม่กระตุกนั่นแหละครับ แต่จะลดค่า Defense ของเราที่ได้รับจากอุปกรณ์ลดลง 40% ต่อไปก็จะเป็น skill Lord Aura นะครับ เป็น skill buff อีกหนึ่ง skill ที่ทำให้เราได้ damage increase เพิ่มขึ้น 30% และถ้าเราใช้คู่กับการ์ด Lord Knight ก็คือใบนี้ เราจะได้เพิ่มอีก 8%แล้วถ้าเราฝากอีกใบหนึ่งในสมุดจะได้เพิ่มอีก 2% รวมเป็น 40% ก็คือเยอะมากนะสำคัญมากเลย skill นี้ ต่อไป มาถึงสกิล Call of Justice สกิลนี้เป็น Passive Skill ที่จะทำให้ค่า Vit ทุกๆ 5 แต้มของเรา เพิ่มโจมตีกายภาพ 5 แต้ม และก็ตี auto attack อีก 30 แต้มให้ตัวเรา ต่อไปมาถึงสกิลที่จะทำให้ Knight พ่นไฟแรงขึ้น ก็จะเป็นสกิล HP อะไร ถ้าจากคำอธิบายในนี้มันจะไม่มีบอกว่าพ่นไฟแรงขึ้นตรงไหน แต่เดี๋ยวตอนเปลี่ยนคลาส 3 มันจะมีบอกในสกิลพ่นไฟอีกที แนะนำให้เอาสกิลนี้ใส่ buff รวมก่อนได้เลยครับ มาถึงสกิลสุดท้ายของ Lord Knight ก็คือ Frenzy Spear สกิลนี้เมื่อเรากดใช้จะทำให้เลือดเด้งเต็มหลอด ก็คือเด้งขึ้นมาเต็ม 100% เลยเลือด HP เรา แต่เราจะเสียค่า HP ทั้งหมด และจะเข้าสู่สถานะ Fury เป็นเวลา 20 วินาที ตัวเราก็จะได้ Max HP เพิ่มขึ้น 100% Move Speed อีก 30% แต่ค่าฟรีของเราจะลดลง 50% ถ้าเราอัพสกิลนี้เต็ม ค่า Defense ของเราจะไม่ถูกลด แต่จะโดนฮิลเบาลง 10% ครับ Lord Knight ก็จะมีเท่านี้ ต่อไปมาดูที่คลาส 3 สกิลแรกที่เราต้องอัพเลยก็คือสกิลขี่มังกร สกิลนี้ในขณะที่เราขี่มังกรจะทำให้เราตีไวขึ้น 10% และพ่นไฟแรงขึ้น 25% แถมยังทำให้ตอนที่เราถือหอกจะไม่ถูกคิดขนาด ซึ่งก็คือไม่ต้องกดหินขนาดนั่นเอง สกิลนี้ควรอัพเต็มก่อนเลยครับ แล้วก็มาดูสกิลต่อไปคือ Dragon Howling สกิลนี้จะอัพเป็นแค่ทางผ่านก่อนละกัน เพราะว่าช่วงแรก job เรายังน้อย จะเป็นสกิลที่เรากดใช้แล้วใครที่อยู่รอบๆตัวเราในระยะ 3 เมตร จะมีโอกาส 70% ถ้าอัพที่เลเวล 3 จะมีโอกาส 70% เข้าสู่สถานะ Fear มากสุดถึง 8 คนต่อเนื่อง 3 วินาที ต่อไปก็จะเป็นสกิลหากินของนายพลและ ก็คือสกิล Dragon Breath ต้องบอกก่อนเลยว่าสกิลนี้เป็นสกิล AOE ที่สามารถใช้บน land ของเสกได้ โดยการคำนวณความแรงของสกิลนี้ จะขึ้นอยู่กับค่า Strength Vit Int และถ้าหากเรากดใช้สกิล HP อะไรด้วย เราจะสามารถพ่นได้แรงขึ้นอีก 20% ต่อไป จะเป็นสกิล Dragon Protection สกิลนี้จะเป็นสกิล Passive ที่จะทำให้เราได้ไฟ Attack อีก 5% และยังโดนธาตุไฟเบาลงอีก 10% ในที่เลเวล 5 นะครับ ที่ผมอัพเวล 5 ก็เพราะว่าเราจะเน้นใช้สกิลพ่นไฟ อัพแค่เวล 5 หลังจากเวล 5 แล้วอ่ะ ถ้าเราอัพอ่ะ เราจะไปได้โจมตีธาตุน้ำเพิ่มขึ้นอีก เวลละ 1% ซึ่งก็คือได้ 5% เท่ากันเหมือนกับไฟเลย กันไฟก็ 10%กันน้ำก็จะเป็น 10%เหมือนกันครับ ประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นสกิล Sink or Swim สกิลนี้จะเป็นสกิลที่สามารถทำให้เราดันค่า MATK ได้อย่างมาก โดยการลด M Defense ของเรา ให้เหลือ 0 โดยทุกๆ 1 แต้มของ M Defense ของเราที่ลดลงไป จะเพิ่ม MATK 1.5 แต้ม แต่จะทำให้ Max HP ของเราลดลง 10%และเพิ่ม MATK ให้เราอีก 5% ในระยะเวลา 30 วินาที โอเค ต่อไปจะเป็น buff รวมนะครับ ที่ผมใส่ก็คือประมาณนี้เลย ในส่วนของสกิลก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเฟือง rune กัน มาถึงหลังจาก ที่เราเปลี่ยนคลาส3แล้ว ให้ reset ก่อนเลยก็ได้ครับ reset ให้เหลือ0แล้ว สกิลแรกที่เราควรอัพเลยก็คือสกิลพ่นไฟ Dragon Beat Storm นี่ สกิลนี้ กดมาที่เหรียญน้อยที่สุด มันจะประหยัดเฟืองเราได้เยอะเลย แล้วก็เลื่อนมานี่จุดขวาล่างมันจะมีอยู่ 8 จุดครับ สกิลพ่นไฟ 8 จุด พยายามไล่เก็บให้ครบก่อนทุกจุดเลย แล้วค่อยไปเก็บสกิลอื่นต่อ 8 จุดครบ พอครบ 8 จุดแล้ว สกิลต่อไป ผมจะอัพเป็นCall of Justice MATK ก็คือสกิลนี้จากที่มันเพิ่ม โจมตีกายภาพ อันนี้มันก็จะเพิ่ม MATK เพิ่มเข้าไปอีก ก็จะเพิ่ม 2 อย่าง มีอยู่ 2 จุด เอาเน้นอัพจุดนี้ก่อนก็ได้ครับ 2 จุดนี้ ส่วนที่เหลือช่วงแรกๆ เฟืองเรายังน้อย ให้พยายาม เก็บจุดเล็กๆ ที่เพิ่ม ATK เพิ่ม Hit เพิ่มATK Hit แล้วก็ M Defense อะไรประมาณนี้ จุดเล็กๆ ประมาณนี้ครับสำหรับเฟือง อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่ของสวมใส่กันดีกว่า อันนี้จะเป็นของที่ผมใช้วอลจริงๆเลยเซตวอลเลย มาดูกันที่โล่ก่อนเลยอย่างแรก ที่ผมใช้โล่ฮูกก็เพราะว่าในวอลส่วนมากที่เราจะโดนหนักๆเลยก็คือไนท์พ่นเหมือนกันกับวิ แล้วถ้าเราอัพขั้นเต็ม เราจะได้ M Defense เพิ่มมาอีก 15% ในที่บวก 10 ก็จะเป็นตามนี้เลย ทุกๆ 1 refine จะได้ M Defense 1% ก็คือบวก 10 ได้อีก 10 พออัพขั้นเต็มก็จะได้อีก 5 เป็น 15 ก็ช่วยให้เราตายยากขึ้น ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เสื้อแมงทอง ที่เลือกใช้ก็เพราะว่าได้กัน CC กัน stun กัน freeze อีก 50% ถ้าอัพขั้นเราจะได้กัน stone กัน fear เพิ่มอีก ประมาณนี้ ส่วนการ์ดก็จะเป็นไฟเอล ไฟเอลจะทำให้เราพ่นไฟแรงขึ้น 10% แล้วก็ได้รับ damage ธาตุไฟเบาลง 15% ส่วนผ้าคลุม ผมเน้นคุมเลือดไปเลย แถมมันยังได้วิท แถมยังได้วิทที่วิทเอาไปคำนวณกับความแรงของ skill เรา ผมก็เลยเลือกผ้าคลุมนี้ การ์ดที่ใส่ก็จะเป็นการ์ดแจ็คนะครับ กันไฟอีก 30% ส่วนรองเท้า ผมจะใส่รองเท้าคู่นี้เพื่อเพิ่มโจมตีกายภาพกับโจมตีเวท เพราะว่า Knight มันพ่น2อย่าง ทั้งกายทั้งเวท ก็เลือกเป็นรองเท้านี้ ส่วนการ์ดก็จะเป็นมังกรเขียวเพิ่มวิทเพิ่มเลือดให้เรา วิทก็ช่วยให้แรงขึ้นเหมือนกัน ประมาณนี้ ส่วนประดับ ที่ผมเลือกประดับไฟ2ข้าง ก็เพราะว่า patch นี้ช่วงแรกๆ คนยังทำกันธาตุได้น้อย สำหรับผมคิดว่าประดับไฟเลยตอบโจทย์สุด การ์ดที่ใส่ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยครับ ส่วนตัวผมใส่ Damage Reduction 5% กัน Force อีก 10% อ่ะ ต่อมา มาดูที่หอกกัน ที่ผมเลือกใช้หอกนี้ก็เพราะว่ามันไม่สนเกราะ แถมเรายังได้ใส่ของถึกเพิ่มด้วยทั้งตัว เพราะว่าค่าเจาะเกราะไม่จำเป็นถ้าเราใส่หอกนี้ แล้วถ้าเทียบกับหอกคาโฮบวก10หอกนี้กินขาดเลยครับ ไว้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู เอามาดูที่ส่วนการ์ด ผมจะใส่เป็นคาโฮดาว2ใบเนาะ เพื่อเพิ่มไฟ attack อีกใบละ 15% ก็เป็น 30% แต่ที่แนะนำการ์ดที่ดีที่สุดสำหรับไนพ่นเลยก็คือ Peony ดาว เพราะว่า Peony ดาวจะได้ค่าฮิตอีก100แล้วก็ skill damage อีก 10% ซึ่งจะดีกับไนพ่นมากๆ ที่เหลือของก็จะเป็นของบ้านกิว เลือกใช้ตามต้องการตามสถานการณ์ได้เลยครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ส่วนหน้า เพราะแว่นอันนี้ ถ้าเราอัพขั้นเต็มแล้ว เราจะสามารถพ่นไฟได้ไกลขึ้น ก็คือตัวเราจะไม่เข้าไปใกล้ๆโซนเขา ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูระหว่างหอกงากับหอกพ่นที่ บวก10มันจะต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราจะมา test กันว่าระหว่างหอกงาบวก6กับหอกพ่นไฟบวก10ว่าอันไหนมันจะดีกว่ากัน ผมจะ test โดยที่ใส่ของเจาะเกราะด้วยนะ เสื้อก็เหมือนเดิมครับ ไฟเอลเหมือนเดิม ส่วนผ้าคลุมก็จะเป็นเจาะเกราะ ใส่แจ็คไม่มีอะไร รองเท้าเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ โดยจะ test กับ พีท ที่ใส่ของซับประมาณหนึ่ง ใส่ผ้าคลุมแจ็ค กันไฟ ใส่นอนแดง ลด damage จากธาตุลง แล้วก็ เวดแดนลอด ประดับก็จะเป็นฟิตแมน damage reduction ข้างละ 5% ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหอกพ่น จะเป็นยังไง แรงสุดจะอยู่ที่ 27,000 27546 เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหอกงา โดยใส่ของเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนแค่หอก ที่ต้อง test แบบนี้ก็เพราะว่าของบ้านกิวที่ใส่วอลมันจะไม่มีผล ก็เลยต้องเปลี่ยนของ ทั้งตัว อ่ะหอกงา เมื่อกี้เห็นขึ้นไป 27,100 ใช่ไหม ประมาณนั้นก็คือไม่ต่าง มันจะไม่ต่างกันมาก ซึ่งถ้าเราใช้หอกงาแล้วอ่ะ ถ้าเจาะเกราะก็จะไม่มีผล เราเลยมาใส่พวกโล่ฮูกเสื้อแมงทองที่ช่วยทำให้เราไม่ตายง่ายขึ้น ก็น่าจะดีกว่า อันนี้ก็คือเหตุผลที่ผมเลือกหอกนี้นะ โอเค ถ้างั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว สำหรับนายพ่น น่าจะประมาณนี้ ผิดถูกยังไงก็แนะนำกันได้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปไว้ผมจะมาทำไนคิให้อีกทีหนึ่งละกันเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมาก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ